đi thôi bay, đi thôi bay này, phòng này, ngủ này, ngủ nào vào đây, ngủ nào này, ở trong này, này,

เจ๊เดี๋ยวคนเจ๊เดี๋ยวก่อนเจ๊ยังไม่ได้ดเดี๋ยวมึงจับเดี๋ยวมึงจับเจ๊เดี๋ยวมึงจับใ๋องศ์เจ๊ไม่ได้ดูยังได้ตางคืนค่ะตอนนองศ์เจ๊ยังไม่ได้ดูเลยค่ะอ๋อตรงนี้นะแล้วที่ไหนมีแล้ครับผมมีแล้วเนาะอ่ะออกไปแล้วเรามาในที่สุดนี่แกงก็เอาแล้วค่ะเนี่ยแกเปิดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะตรงนี้ตรงไหนอีกตรงไหนอีกเนี่ยค่ะเจ๊เปิดดึงออกมาแล้วก็เอกสารแล้วก็ตายอยู่ในซองอย่างนี่ก็ได้เอาไปนี่นะฮะ ไม่อเลยครับไม่ใช่ล้วได้ตังจากตรงนี้ลรวที่ไหนตรงนี้วะเจ๊ต้องการอกเจ๊เจ๊เยกัาของลูกอไ่เจอนี่ไหตรงนี้ะตรงนี้ไหอ๋อนี่ไงแค่นี้ก็ออกไชี้อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กนอ่ใกล้อยู่ใกล้ใกล้นอ่า 没，我这好，老板。